ราชาสี่ประตู รถสร้างเงินคนสร้างงาน ขวัญใจกระบะไทย สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายเนาะวันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยนะคะ ราชากระบะ ราชากระบะสี่ประตูนะคะ รถสร้างเงินคนสร้างงาน ขวัญใจกระบะไทยนะคะ วันนี้เนาะก็ก่อนอื่นนะคะ โชว์รูม Kitsadagoodcar เนาะเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ มาพบกับปุ้ยในรอบบ่าย วันนี้จะพามาดูเป็นรถกระบะสี่ประตูเนาะก็เหมือนที่บอกไปราชากระบะสี่ประตูขวัญใจกระบะไทยเลยนะคะ ก็มีทั้งสองรุ่นสองแบรนด์สองยี่ห้อมาให้ได้เลือกชมกันเนาะไปกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพามาชมคันนี้เลย ก็จะมีเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลคันนี้เนาะเป็นตัว อี Prerunner นะคะ เป็นตัวจากศูนย์เนาะตัวนี้เนาะเป็นเกียร์ออโต้อ่าใครที่หากระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินดอกเบี้ยถูก เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า อยากขับฟรี เก้าสิบ วัน หรืออยากได้น้ำมันฟรีเติมน้ำมันสูงสุดนาน หก เดือนนะคะ ดูไลฟ์สดปุ้ยเนาะกระบะสี่ประตูรีโวนะคะ ที่หาอยู่เป็นเกียร์ออโต้มาในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะลูกค้าผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ หมื่น หมื่นหลักพันเนาะก็จะเป็นสีเทาเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าค่าตาของเขาหน่อยเนาะอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเผื่อมีญาติพี่น้องที่หารถอยู่หรือมีเพื่อนที่อยากได้กระบะไว้ใช้งานเนาะราคาไม่แพงแต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยก็คันนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ ให้ดูด้านหน้าของเขานี่เลย มาเรื่อยๆเลยเนาะสีเทานะคะ ตัวนี้แล้วก็มาดูแม็กยางของเขาด้วยนี่เลยค่ะโหแม็กใหญ่ยางใหญ่ยางแม็กเดิมแม็กโรงงานนี่เลยค่ะ ยางปีใหม่แม็กเดิมนี่สองหกห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ยางขอบสิบเจ็ดเนาะแล้วก็มาเรื่อยๆด้วยนี่เลย ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างอ่าแล้วก็ให้ดูตรงนี้ ขอบยางประตูค่ะ ขอบยางประตูนี่เลยแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ทุกอย่างมือจับเป็นโครเมียมเนาะมีกันรอยทุกอย่างครบหมดแล้วก็มีบันไดข้างแน่นอนอยู่แล้วรถยกสูงสี่ประตูหรือว่าเป็นแคปก็ต้องมีบันไดข้างเพื่อความสะดวกสบายขึ้นลงสะดวกเนาะนี่เลยค่ะ อ่า อันนี้ก็ให้ดูด้านนอกรอบนอกนะคะ เผื่อลูกค้าที่แบบว่าหากันอยู่เนาะ ก็สวัสดีครับ รถกระบะตลาดดูแลง่ายปวดหัวใช่แล้ว รถกระบะตลาดทั้งคู่เลยดูแลง่าย ไม่จุกจิก ไม่ปวดหัว maintenance ถูกอะไหล่หาง่ายเนาะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ชอบสายลุยๆ ชอบขับกระบะเนาะนี่เลยค่ะ Prerunner เนี่ยอ่ะดูด้านหลัง ด้านหลังของเขาก็จะมาครบหมด กันชนท้ายก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์โลโก้เนาะเป็นไฟทุกอย่างนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นโครเมียมนี่เลย Hilux Revo ตัว E Prerunner อ่าแล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์ทุกอย่างนะคะ อาจจะมีรอยมีดินมีคราบเปื้อนบ้าง แต่บอกได้เลยว่าร่องแม็กไลเนอร์ยังสมบูรณ์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักไม่แบบว่าไม่เรียกได้ง่ายว่าไม่เคยบรรทุกหนักเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น roll bar ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ก็ติดมาให้ไว้แบบว่าบรรทุกของเนาะไว้โหน ไว้โหนอ่ะใช้งานได้นะ เวลาขนของอะไรพวกนี้ก็มันก็ช่วยได้ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ก็สามารถเอาออกได้ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นภายในคร่าวๆอ่าภายนอกไม่มีอะไรก่อนออกแล้วก็จะมีบิวคลีนทำความสะอาดให้เหมือนที่บอกไป ได้ตัวยกสูง อ่า ได้เกียร์ออโต้ ได้เป็นรถโฉม อ่าสี่ประตูนะคะ ราคาจับต้องได้ เป็นเจ้าของกันได้ทุกคนแน่นอนเนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ผ่อนอยู่ราวๆนี้เลยเนาะ ถ้าอันนี้ในกรณีลูกค้าจัดเต็มนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามีงบดาวน์ ตั้งดาวไว้ค่างวดก็จะซอฟลงผ่อนสบายๆเนาะ หรือใครที่ไม่ได้หาสี่ประตู หรืออยากได้แคปอยากได้หัวเดียว หรือเป็นรถรุ่นอื่น หรือเป็นกระบะเชิงพาณิชย์เนาะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ แต่วันนี้มาให้ดูในเชิงของรถกระบะสี่ประตูที่ราคาจับต้องได้ เป็นเจ้าของกันได้ทุกคนเนาะ แล้วก็ไปอีกคันหนึ่งเป็นกระบะขวัญใจกระบะไทยเหมือนกันเลย นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยตัวนี้ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก เนาะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นตัว High Rider ตัว Z ยกสูง สี่ ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบหก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อย อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเลย รถเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์นะคะโฉมปี สองพันสิบหก เป็นสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดาเนาะก็ไม่มีอะไรมากด้านหน้าโฉม Isuzu ก็ เด่นชัดอยู่แล้ว นี่ อันนี้โครเมียมด้านหน้าแล้วก็ไฟไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟตัดหมอกทุกอย่างครบหมดเลยเนาะเป็นตัวยกสูงนะคะตัวนี้อ่ะมาด้านข้างมาเรื่อยๆแล้วก็ เป็นสีบรอนซ์เรียกภาษาบ้านๆเราเลยเป็นสีบรอนซ์เงินก็คือดูแลง่ายอ่าดูแลง่ายใหม่อยู่ตลอดให้ดูในส่วนของแม็กของยางเขาหน่อยค่ะ นี่เลย โอ้โหยางยางกู๊ดเยีย ยางกู๊ดเยียแม็กโรงงาน หนึ่งแหละดูแลรถดีมากๆอ่าสภาพภายนอกภายในเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเดี๋ยวมาเรื่อยๆในส่วนของไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างอ่า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างไม่มีแตกไม่มีแบบว่าหลอดผุพังนะคะแล้วก็มีนี่เลย ขอบยางประตู ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะคะนี่เลยยังอยู่แบบว่าแน่นหนามากเนาะมือจับ เป็นโครเมียมบันไดข้างโลโก้ไฮแลนเดอร์ทุกอย่างภายนอกอันนี้คือให้ดูเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มาก มาเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ดูด้านหลังนี่เลย ด้านหลังก็ไฟโฉมปี สองพันสิบหก Isuzu D-Max มี นี่ ไฟก็ยังใสโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ กันชนท้ายเนาะมีเซ็นเซอร์ถอยทุกอย่างนะคะฝาท้ายอ่ะ ให้ดูแม็กไลเนอร์หน่อยค่ะนี่เลย ไม่เคยผ่านการใช้งานหนักไม่เคยบรรทุกหนัก ตัวนี้เนาะย้ำอีกทีนะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะเกียร์ธรรมดาเนาะเป็นตัว Z นะคะ Highlander ตัว Z เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าอยากจัดเต็มอยากจัดเกินได้หมดเลยอยากฟรีดาวอยาก
ดูเฉยๆครับ
ฟรีดาวถ้ากรณีฟรีดาวลูกค้าจะผ่อนอยู่เต็มที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือนเนาะถ้าอยากขยายเทอมอยากผ่อนยาวๆก็อยู่ที่เงื่อนไขของไฟแนนซ์เขาอ่ะอันนี้เราคุยกันได้อยากผ่อนยาวๆเนาะเจ็ด
ขยายเทอมได้
ขยายเทอมได้
แล้วถ้าอยากได้ค่าเทอมนะครับ
อยากได้ค่ะ <laughs> อยากได้ค่าเทอมต้องใส่ชุดนักศึกษามานะคะ
เอ้ยอะ
นี่อ่ะ มาเรื่อยๆเลย สวัสดีค่ะมีโปรโมชั่นอ่าตัวนี้เนาะจะมี ถ้าเป็นสี่ประตู
มีกี่สีคะ
ถ้าเป็นสี่ประตูจะมีสีเดียวนะคะถ้าเป็น Isuzu D-Max เนาะ แล้วก็จะมีแคปคันนึงเป็นสีดำแล้วก็จะมีแคปตัวเตี้ย เป็นสีเทาอ่าสีเทาพิเศษเลยแต่ถ้าเป็นสี่ประตูมีสีเดียวเนาะกระบะสี่ประตูนะคะทั้ง Revo ทั้งสี่ประตู D-Max คันนี้นะคะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เนาะ สองจุดเจ็ดเก้า สามจุดแปดเก้า นะคะแล้วก็ สองจุดเก้าเก้า อยู่ที่ปีที่ลูกค้าจะผ่อน สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปีเนาะอันนี้ลูกค้าเลือกรับได้เลยโปรโมชั่นก็จะมีขับฟรี เก้าสิบ วันอ่าหรือเลือกรับอ่าเขาเรียกอะไรอะ เติมน้ำมันเนาะช่วยเพิ่มถึงนานสูงสุดหกเดือนเนาะลูกค้าเลือกรับได้เลยอ่า ไปมาเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน ด้านนอกตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็น สภาพเดิมๆรถเพิ่งเข้ามาเราก็อยากมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันเผื่อมีลูกค้าที่หาอยู่เนาะ ใช้งานนะคะหรือว่า หาเป็น <laughs> หาเป็นตัวนี้อยู่ ดูซิพูดเมื่อกี้ว่าเกียร์ธรรมดาตัวนี้เนาะย้ำอีกทีนะคะ
ออโต้
เป็นเกียร์ออโต้พูดผิดตั้งแต่ไหน ย้ำอีกทีนะคะตัวนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะปี สองพันสิบหก เนาะตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แอดแอดมินโอจำผิดบอก
แอดมินโอ๊ตจำผิดเดี๋ยวโดนตีเลย
อ่า อ่าอย่างนี้
แอดมินจำผิดเดี๋ยวโดนตีเลยฝากย้ำอีกทีนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก เนาะภายในจะเป็นอ่า ภายในดำเป็นเบาะผ้าทุกอย่างอันนี้ก็ฟังก์ชันภายในตัวรถของเขาก็ สภาพเดิมๆมาจากโรงงานเลยนี่เลยเนาะวิทยุซีดีของเขาก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะคะตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนนะ
ออกได้ทุกอาชีพไหมครับ
นี่ ก็ตัวนี้นะคะเป็นรถกระบะออกได้ทุกอาชีพค่ะไม่ว่ารถอะไรที่อยู่ใน Kitsadagoodcar เนาะทุกอาชีพจริงๆแล้วก็เอกสารชัดเจนตรวจสอบได้เนาะแหล่งที่มาที่ไปรายได้ชัดเจนนะคะก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเอกสารก็ไม่ซับซ้อนเบสิกทั่วไปเนาะสำหรับทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ฝากราชการอ่าราชการก็ใช้แค่หนังสือรับรองเงินเดือนหรือบัตรข้าราชการ อย่างเดียวเนาะก็สามารถออกได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
เป็นทหารออกรถได้ไหมครับ
เป็นทหารเป็นทหารออกรถได้ค่ะทหารก็มีรายได้เนาะ
อ่าทหารทหารเกณฑ์
ฮะ ทหารก็มีรายได้แต่ว่าต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ อ่าถ้าไม่มีเครดิตหรือว่าเพิ่งผ่านโปรหรือใครที่ทำงาน ยังไม่ผ่านโปรเพิ่งสามเดือนสองเดือนหรือว่าสี่เดือนนะคะทำงานยังไม่ผ่านโปรมีสลิปเงินเดือนนะคะขอค้ำหนึ่งคนก็คือสามารถซื้อได้เลยเนาะแล้วก็ใครที่เพิ่งมีเครดิตอ่าใครที่เพิ่งมีเครดิตอย่างเช่นเหมือนมีบัตรเครดิตแล้วเพิ่งเปิดใช้ได้แค่สองเดือนสามเดือนอยากจะมาซื้อรถอีกคันก็ยังซื้อได้นะคะตัวนี้เนาะแต่ว่า ก็จะมีไฟแนนซ์รองรับอยู่เป็นบางไฟแนนซ์อ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าซื้อได้หมดเลย อาชีพค้าขายขายออนไลน์ ถ้าขายออนไลน์ มีขายทาง Shopee Lazada ไม่ต้องมีสต็อกของนะคะ ดูแค่ statement แล้วก็ หน้า Shopee Lazada มาประกอบกันก็คือสามารถซื้อได้เลย ปกติทั่วไปขายออนไลน์ ถ้าไม่มี Shopee Shopee Lazada เราจะตรวจสอบหน้างาน ตรวจสอบสต็อกของ แต่อันนี้ไม่ต้องตรวจสอบเลยก็เป็นผลดีของอกิจการขายของออนไลน์เนาะทำอาชีพอิสระ ถ้าเป็นเกษตรกร ก็ไม่ต้องลงตรวจเหมือนกัน มีสมุดเล่มเขียวของเกษตรกร ใช้สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีนะคะ แค่นี้เลย ซื้อได้เลยตอนนี้ก็คือง่ายๆ แต่ถ้าใคร อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไม่มั่นใจอาชีพของตัวเองเนาะว่าซื้อได้ไหมก็โทรหาปุ้ยได้ สอบถามรายละเอียดปุ้ยก่อนเนาะว่าซื้อได้ไหมคุยกันก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีคันนี้เนาะ
อ่า
เป็น Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว Z Highlander เกียร์ออโต้เนาะปี สองพันสิบหก มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ล่ะค่ะ
เขาถามว่าสมุดเล่มเขียวคืออะไร
ผ่อนก็
สมุดเล่มเขียวคือของกสิกรเหรอ
ส สมุดเล่มเขียวเป็นสมุดเกษตรกรนะคะ ไม่ว่าทำไร่ทำนาทำสวนทุกอย่างเราจะมีสมุดเล่มเขียว ก็คืออันนี้ก็เป็นข้อดีของชาวเกษตรกรที่อยากจะแบบว่ามาออกรถซื้อรถอยากจัดไฟแนนซ์
อ๋อ เกษตรกรนะไม่ใช่กสิกร
ไม่ใช่กสิกรนะคะเกษตรกรนะคะ
โอเค
<laughs> เกษตรกรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถอีก ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากแอร์แบ็คคู่เรียบร้อยนะคะ วิทยุซีดีอันนี้เดิมๆจากโรงงานเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บที่วางของนะคะโอ้โหมีครบหมด อันนี้ก็จะเป็นตัวถังตัวถังของรถเราจะเก็บไว้อย่างนี้ทุกคันเนาะ นี่เลย แล้วก็แอร์โอเค แล้วก็เกียร์ทุกอย่างนะคะ พวงมาลัยนี่เลย ไม่มีแบบขาด พวงมาลัยยังด้านอยู่เลย ไม่มีแบบเงาขึ้นมาแล้วเงาแวบ ก็คือเรียกง่ายๆว่ารถยังไม่ได้ผ่านการใช้งานที่เยอะมากเนาะไมล์ก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เกือบ ห้าหมื่นหกพัน อ่า ห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ภายในเป็น อ่า ภายในดำเบาะผ้าเนาะ ก็ตามสไตล์รถ Isuzu D-Max นี่เลยค่ะ โอ้โห ด้านหลังของเขาก็จะมีที่พักแขนด้วย นี่ ที่พักแขนนั่งแบบสบายไปไหนมาไหนเนาะ ก็เหมาะทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ผู้ชายที่ชอบใช้รถแบบคันสูงๆ คันใหญ่ๆ ไปไหนมาไหนแบบขับแบบโอ้โห ชอบเหยียบกระบะอย่างเงี้ย อ่า โอ้โห ขอบพระคุณนะคะ นี่ทักกันเข้ามาได้เนาะ สอบถามกันเข้ามาได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็จะพูดอะไรดีอะเอกสาร เอกสารเบสิกเบื้องต้น สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ อันนี้คือหลักๆเลยเนาะ ถ้าเป็น พนักงานบริษัท ก็สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ตอนนี้แค่นี้เลย แล้วก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าแทบจะไม่ต้องแบบมีแผนที่และไม่ต้องมีทะเบียนบ้านและก็คือจะง่ายขึ้นเนาะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวลูกค้าอาจจะซื้อรถได้เลยอนาคตข้างหน้า นี่ ตอนนี้ก็คือแบบว่า ออกรถได้ทุกอาชีพก็ง่าย เดี๋ยวนี้
เอกสารใช้ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากค่ะ
แล้วถ้ารับต่อพรบซิ่งอะพี่
<laughs> รับต่อพรบซิ่งอันนี้ยุ่งยากหน่อยนึง
รับต่อพรบไง
เนาะอันนี้ยุ่งยากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างหน้าอีกทีนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบว่าคร่าวๆรวบรัดตัดตอนเนาะแบบว่า ไม่ได้แบบว่าลึกๆสักเท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยมันมีมันมีอาชีพ
สวัสดีค่ะ
อาชีพรับต่อพรบไง
ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า อันนี้จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีเครดิตดี ลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ยนี้ได้เลยเนาะสามปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ขึ้นไปจนถึง สามจุดแปดเก้า อันนี้ลูกค้าเลือกรับได้เลยเนาะ ถ้าไม่มีเครดิตก็ออกได้ หรือลูกค้า <laughs> ไม่เคยมีประวัติผ่อนอะไรเลยก็ออกได้นะคะ ดาวเริ่มต้นแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองทั้งสองคันเลย ถ้ามีเครดิตก็ฟรีดาวจัดเต็มจัดล้นจัดเกินจัดได้เลย แต่ถ้าไม่เคยผ่อนอะไร ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งสองคันนี้เนาะ ก็ ยังไงวันนี้อาจจะไปไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่ามีนัดลูกค้าอีกท่านหนึ่งกำลังเดินทางมาเนาะอ่ะยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้เนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็อีกคันนึงเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัว Z Highlander เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบหก มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ก็ ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน อันนี้เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ อันนี้ในกรณีจัดเต็มเนาะ ดอกเบี้ยถูก ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ยังไงโทรหาได้เลยเนาะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาชมกันเนาะ ฝากติดตามเพจ Facebook Kitsadagoodcar นะคะ YouTube Channel TikTok
หรือค้นหารถได้ที่ดูรถมือสอง ดอท คอม
แล้วก็ใครที่ถนัดก็ค้นหารถได้เลยใน Google นะคะ ได้ที่รถมือสอง ดอท คอม เนาะ ก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย
ดูรถมือสอง ดอท คอม
พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยเนาะ ดูรถมือสอง ดอท คอม อ่า พิมพ์ พิมพ์ตรงตัวเลยว่าดูรถมือสอง ดอท คอม เผื่อบางคนแบบ กฤษฎาไม่ถูก เข้าไปเลยว่าดูรถมือสอง ดอท คอม มันก็จะขึ้นมาให้เลยเนาะ อ่ะ ยังไงวันนี้ปุ้ยขอฝากสองคันนี้ไว้ก่อนเนาะ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับ